ช่วงฮาคอฟฟี่ ตอนอย่าขัดใจหนู
โอ้ยคนเราเนาะพออายุเยอะแล้วมันกัแก่เว้ย โอ้ย โอ้ยขาเขอไข่ชาไปหมด เอ้ย
ครับโทษนะคร
เออัเออเออ
บ อันนี้ของคุณพ่อนะครับ อันนี้ของคุณยายครับ
เออเนี่ยกาแฟอะไรลูก
ลาเต้ครับผม
โอ้ยลาเต้รสชาติเป็นไงลูกเอ้ย
โอ้ยเข้มข้นครับผม
เออเออ
กลมกล่อม
โอ้ยเจ็บเปิดร้านนานยัง
อ๋อนานแล้วครับ
เอ้าละก่อนมาขายกาแฟเองทำอะไรมาก่อนนะลูก
โอ้ยผม
ไอ้ขอเอาเข้าร้านเลยลูกไป
สงสารกันหน่อยได้ไหม สงสารฉันบ้างสิเธอ
ฮ่า
มันเป็นยังไงกันบ้าง
หนาวไง
ไอ้ที่เขาเล่นกันไป เป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นแม่
อืมเป็นแม่ที่ไหนเป็นเมียฉัน นู่นแม่อยู่นู่นแม่เขาต้องแก่เราอะยังไม่ต้องแก่มาก
กูเนี่ยเล่นเป็นแม่มึง
เออ
เออไอ้นั่นแหละผัวมึง
อ๋อ
เออเข้าใจไหม
อ๋อนั้นเล่นเป็นผัวของฉัน
เออ
นี่เอ็งเล่นเป็นคนแก่ใช่ไหมเนี่ย
เล่นเป็นคนแก่
เอ้าคนแก่แล้วทำไมไม่แต่งหน้าแต่งตาให้มันดีๆล่ะเอางี้มันต้องแก่ต้องแต่งหน้าแต่งตาหน่อย
เอ๊ะทำไมพ่อถึงดูไม่ค่อยแก่เลย
มานี่ก่อนหันมา นี่เล่นคนแก่ต้องแต่งหน้าแต่งตาให้มันมีตีนกงตีนกาเออ
มึงต้องดูด้วยวะมันล้างออกยากไหม
เออน่ะ
ดูนิดนึง
อืม
อืม
โอ้โห นั่นล่องตีนกาหรือล่องสวนน่ะ
เฮ้ยใครพูดอะไรวะ
เด็กคนนี้
ไอ้เด็กล่องสวนนะถ้ามึง
แก่ได้หมดเออแก่เลย
อืม
ได้ยัง
อย่าไปเน้นสิอย่าไปเน้นสิ
มันต้องมีน้ำหมากข้างๆแก้มไง
ฉันไม่กินหมากฉันเคี้ยวหมากฝรั่งแทนแล้ว
อย่ารู้มากสิอย่ารู้มาก
อืม
ตลอด
กูไม่รู้มากมึงก็รู้เยอะตอนนี้ เขาเลิกกินหมากโอ้โห
นี่เนาะเคี้ยวหมากแล้วเงยหน้าไง อ่ะทำอะไรให้พ่อ นี่อะไรเนี่ยทำอะไร
จะไปไหนมึงจะ โอ้โหจะไปไหนหรอกโอ้โหโอ้ย
บอกแล้วไม่จำเป็นอย่าลุกเดิน
โอ้ย
กูยังไม่ขยับไปไหนเลยมึงเห็นไหม เอาไปนั่งที่
กลับมานี่จะหนีแม่ไปไหนล่ะลูก
เดินไป
มึงไม่ใช่แม่กู
เดินไปหา
มึงทำตัวแบบนี้มึงไม่ใช่แม่กูเลย
ไอ้ทำไม วันนี้อ่ะ
มันจะอะไรล่ะแม่เออเป็นอะไร
นี่ทำไมหลานชายฉันมันดูเศร้า
เออมันอะไรอะไร ไปนั่งที่นู่นไปนั่งที่นะแม่ เออไปที่รัก เอานั่งดีๆนั่งดีๆ
มั่นใจว่ากูไม่ได้แก่ตาย โดนทีมึงก็ตาย
เบิร์ดเอ้ยเป็นอะไรอ่ะหน้านิ้วคิ้วขมวดไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลย
อุ๋มอิ่มไม่สบายใจเลยอะคุณยาย
หืมใครชื่ออุ๋มอิ๋ม
ก็หนูอะ
เฮ้ย
คุณยายบอกคุณพ่อกับคุณแม่ดิว่าหนูยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานอะ
เอานี่นี่เอ็งบังคับจิตใจหลานข้าอีกแล้วไง
คุณยายครับ
อะไร
พ่อกับแม่ กุมถุงชนน่ะ
คุมถุงชนแล้วทำไม
ขนาดไม่คุมถุงเนี่ยไปชนของยังไม่ครบเลย แล้วเนี่ยคุมถุงชนจะได้ของครบไหมคุณยายคุณยายบอกพ่อกับแม่อุ๋มอิ่มยังไม่พร้อม
นี่นะให้เด็กมันอะไร
คุณยายครับ ให้อุ๋มอิ่มเป็นดาราก่อนอุ๋มอิ่มถึงจะแต่งงาน
อยากเข้าวงการบันเทิง
ครับ
นี่หลานเนี่ยอะไรลูก
คุณยายครับกูจะกิดนิดเดียวมึงหันแรงมากเลย
ไข่มุกมาดูหนังแน่นหรอก
คุณยาย
อืม
ถ้าบังคับจิตใจอุ๋มอิ่มอุ๋มอิ่มจะหนีออกจากบ้าน
บอกลูกมันบอกลูกมันยังไงก็ต้องแต่งงาน
เองต้องแต่งงาน
บอกเขาว่าทำเพื่อพ่อเพื่อแม่นะ
เองต้องคอยฟัง
ทุกอย่างนี่ที่ทำไปก็หวังดีกับตัวมัน
เองต้อง
ชีวิตมันจะ
มึงพูดเองเลยพ่อ สบายใจ สบายใจ สะกิดกันอยู่
นี่อุ๋มเอมเอ้ยพ่อน่ะนัดเสียเขาไว้แล้วนะและลูกสาวเนี่ยเขาจะพาพ่อเขามาในวันนี้ยังไงเอ็งก็ต้องแต่งกับเขาวันนี้ยังไม่ต้องแต่งแต่ดูตัวไปก่อนลูก เนี่ยเสียเขาก็จะมาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนลูก
ไปพ่อเร็วๆนี่
อยู่ไหน
ทำตัวดีๆ
ไงหนูพามาดูอยู่พ่อต้องไปขอเขาให้หนูนะ
สวัสดีครับเสีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไร
ใจเย็นๆจับไว้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
คนไหนล่ะลูก
คนนู้นค่ะพ่อ
ลูกชายผมครับ
ลูกชาย
ครับ
นั่งริมนู้นเลย
ใช่ครับ
มองไม่ค่อยเห็นไปดูใกล้ๆได้ไหมลูก
ไปเลย นั่นล่ะ
เฮ้ย
นั่นแหละลูกผม
นี่ตัวใครนี่ลูก หนักกว่าที่พ่อคิดอีก
คุยกับเขาลูกไปความรักเว้ย
ชื่ออะไรอ่ะ
อุ่มอิ่มพ่อ
อมอิ่มหน้ายังเปลือกม้า ใช่เหรอ
ใช่พ่อคนนี้แหละหนูชอบเห็นครั้งแรกก็ประทับใจเลยพ่อ
มึงรักได้ยังไงเนี่ย
พ่อก็หนูชอบของหนูแบบนี้อะ
ไม่น่าตามใจลูกเลย
เนี่ยหนูอยากนั่งข้างเขายายยาย
อะไร
ยายลุกหน่อยสิคะหนูอยากนั่งตรงนั้นน่ะใกล้ๆแฟน
เอ้า ให้ฉันลุก
จ้า
แล้วฉันจะไปนั่งไหนล่ะ
อ้าวก็แล้วแต่ยายสิ
อ้าวกูก็นั่งที่เดิม
ยายยายลุกสิคะ
อ้าวโอเคมานั่ง แล้วไทยนั่งไหน
ก็แล้วแต่ยายสิ
โอเค
เออ นี่พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย
อะไร
หนูอยากเห็นหน้าแฟนดูสิหน้าหล่อๆหน่อย
เอาโผล่มา โอเคเป็นไง
ไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ
เอ็กก็ก้มมาที่ลงเออ
ยายอ่ะโอ้พ่อเป็นยังไงล่ะ
หือยาย
โอมเอมยิ้มให้พ่อดูหน่อยสิดูดิพ่อ
หน้ามันบึ้งเหลือเกินนะลูก
พ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจัดการเองพ่อ อ่ะ
โทษที
เร็วสิยิ้มให้พ่อดูพ่อดูสิพ่อดูเวลาเขายิ้มน่ารักน่ารักนะ
ไหนอะ
ยิ้มสิ
นี่เพเยอเฉยๆยังไม่เห็นเต็มที่เลยอะ
อ่ะ ยิ้มให้พ่อดู
ก็ได้
อุ้ยน่ารักไหมพ่อ
ยิ้มมีราคาเหลือเกินนะมึงนี่กูถามหน่อยเถอะมึงได้ลูกกูเนี่ยมึงจะดูแลลูกกูได้ไหม
อ้าว
เงินเยอะเลยไปเอาเงินมา
พ่อดูเงินหน่อยสิลูกเอ้ย
โอ้โห
อีหนูเอ้ย อีหนู
ครับ
หันมาคุยกับพ่อหน่อยสิลูก
เออคุยกับพ่อหน่อยลูก
แม่
สะใจมึงแล้วใช่ไหม
จะดูแลลูกกูได้ไหมเนี่ย
ดูอะไรอ่ะ
ดูสิไม่หนักแน่นเลยแล้วพ่อจะเชื่อถือได้ไงเร็วๆ
เอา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 ก็ได้
ดูสิพ่อน่ารักอ่ะ
เชยคาง
พ่อ
อ่ะ หอมแก้มอุ้มอิ่มก่อน
ไม่พอ
อืม หอมเลย
เงินเยอะ
อ่ะ กลับมาพ่อกลับมาพ่อ
เฮ้ย
เป็นไงบ้างล่ะคะน้องอุ๋มอิ๋มเล่นตัวไม่เกรงใจหนังหน้าเลยนะคะ
มาแคสมาคุยลองกันดูสักที